宋干，宋干，人人喜笑颜开。
宋干，宋干，艰难困苦不再。宋干。
ฟ่านปิงปิงซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่ชาวจีนได้ใจคนไทยไปเต็มๆ หลังใส่ชุดไทยร่วมขบวนแห่งานมหาสงกรานต์ตบท้ายด้วยถือปืนฉีดน้ำไล่ยิงทีมงานเป็นที่สนุกสนานทำชาวเน็ต Vietnam และจีนถึงกับร้องฮือฟ่านปิงปิงในชุดไทยสวยอะไรเบอร์นี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ เธอว่าเป็นหนึ่งในเซอร์ไพรส์สำหรับงานเทศกาลมหาสงกรานต์ในปีนี้นะครับ จากการเดินทางมาร่วมเป็นแขกรับเชิญในเทศกาลของซูเปอร์สตาร์ชาวจีนอย่างฟ่านปิงปิง ที่ต้องบอกว่าได้ใจคนไทยไปเต็มๆนะครับ เพราะว่าในงานนี้นะครับ เธอใส่ชุดไทย มีการแต่งหน้าทำผมที่สวยมาก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวขนาดนี้ อย่างเราๆท่านๆนะครับ ขนาดแค่ใส่เสื้อผ้าธรรมดาเนี่ย ก็ยังเหงื่อแตกเหงื่อแตนกันเลยนะครับ แต่ว่าฟ่านปิงปิง เธอต้องนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง และเสื้อผ้าผมผ้าของเธอนะครับ ต้องร้อนอยู่แล้ว แม้จะมีตัวช่วยแค่พัดลมมือถือตัวเล็กๆตัวเดียว แต่ว่าเธอนะครับก็อดทนให้ความร่วมมืออย่างดี เวลาที่มีคนขอถ่ายรูป แล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่ารูปที่เธอใส่ชุดไทยในงานเทศกาลสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ และแน่นอนว่าภาพเหล่านี้นะครับได้ช่วยทำให้คนต่างชาติ รู้จักเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยมากขึ้น และนี่ยังไม่นับรวมคลิปที่เธอไปกินน้ำมะพร้าวและถามพ่อค้าว่าเท่าไหร่คะหรือแม้แต่คลิปที่เธอนะครับถือปืนฉีดน้ำไล่ยิงทีมงานเป็นที่สนุกสนาน และนอกจากนี้นะครับ เธอยังได้โพสต์ลงสื่อโซเชียล โดยเธอบอกนะครับว่าฉันมีความสุขมากที่ได้เข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก เพื่อนๆชาวไทยกระตือรือร้นมาก และการแต่งกายแบบดั้งเดิมก็สวยงามเช่นกัน และนอกจากนี้นะครับ เธอยังกล่าวเพิ่มเติมถึงอาหารไทยด้วยว่าแต่ว่าทำไมฉันถึงคิดถึงแต่ส้มตำไข่เค็มนะ ฮ่าฮ่าฮ่า มันตลกมาก และจากการเดินทางมาร่วมงานของฟ่านปิงปิงนะครับ ก็ทำให้ชาว Vietnam รวมถึงชาวจีน มีการพูดถึงการปรากฏตัวของเธอในเทศกาลมหาสงกรานต์อย่างมาก เอาละว่าแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาว Vietnam กันก่อนนะครับสำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่าความงามของสาวปิงเนี่ยไม่เคยลดลงเลย ชุดไทยก็ดูมีสไตล์และดูหรูหรามาก ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้กล่าวด้วยความทึ่งว่า โอ้พระเจ้า ฉันจำได้ว่าใบเฟิร์นก็เคยใส่ชุดไทยเมื่อปีที่แล้ว สำหรับความคิดเห็นนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับใบเฟิร์นพิมชนกเคยใส่ชุดไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์2ครั้งแล้ว แล้วก็สวยทั้ง2ครั้งด้วย มาที่ชาว Vietnam คนต่อมาครับ คนนี้ก็แชร์ประสบการณ์ว่าฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย ตอนนี้อากาศที่ไทยร้อนกว่าที่ Vietnam มาก และอากาศก็ร้อนแม้พระอาทิตย์จะตกดินไปแล้วก็ตาม แต่หากว่าคุณจะเล่นสงกรานต์ให้ดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าเสื้อผ้าที่เปียกท่ามกลางอากาศที่ร้อน อาจทำให้คุณมีอาการป่วย และจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีชาว Vietnam อีกคนมาตอบเพิ่มเติมว่า จริงๆแล้วตอนนี้ที่ Vietnam ก็ร้อนอบอ้าวเหมือนกัน แต่ว่าที่ประเทศไทยจะร้อนกว่า เพราะว่าอยู่ในเขตร้อน ฟ่านปิงปิง เธอคงจะร้อน ก็เลยต้องพึ่งพัดลมมินิเพื่อดับร้อน ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ยังคงอยู่ที่เรื่องของอากาศร้อนนะครับ กล่าวว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไทย อากาศตอนนี้อยู่ที่ 38 องศา เรียกว่ากำลังร้อนได้ทีเลย อากาศร้อนท่ามกลางความแออัดของนักท่องเที่ยว อาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยอยู่สักหน่อย ต่อมาครับกล่าวถึงฟ่านปิงปิงว่าฟ่านปิงปิงคือเทพธิดาที่สวยที่สุดในงานสงกรานต์ ส่วนชาว Vietnam คนต่อมาคนนี้ก็ยังคงกล่าวถึงใบเฟิร์นเช่นกันนะครับ ก็บอกว่าปีที่แล้วเป็นใบเฟิร์น ปีนี้ไทยเชิญฟ่านปิงปิง สุดยอดไปเลย เธอสวยมาก แม้ในวัยขนาดนี้เธอก็ยังสวยอยู่ ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้กล่าวถึงสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวของเมืองไทยตอนนี้นะครับ ก็บอกว่าถึงประเทศไทยจะร้อนตับแตก แต่ว่าฉันก็ยังชอบไปอยู่ดี เพราะว่าที่นั่นสะอาดและทันสมัย แต่ว่าชาว Vietnam คนต่อมาคนนี้อาจจะตกข่าวนะครับ ก็เลยถามว่าฟ่านปิงปิง เธอใส่ชุดประจำชาติของประเทศอะไรเหรอ มันดูน่าสนใจมาก และจากคำถามนี้นะครับ ก็มีชาว Vietnam อีกคนมาตอบกลับว่า เทศกาลน้ำในประเทศไทย คุณจะให้เธอใส่ชุดประจำชาติอะไรล่ะ ถ้าหากว่าไม่ใช่ชุดไทย การท่องเที่ยวไทยเชิญเธอมาเป็นทูตการท่องเที่ยว เธอจะช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมไทยที่สวยงาม ต่อมาก็กล่าวถึงการใส่ชุดไทยของฟ่านปิงปิงว่า เธอใส่ชุดนี้แล้วดูสวยมาก นอกจากความสวยงามของเธอแล้ว ฉันยังชอบสร้อยคออัญมณีที่เธอใส่อีกด้วย ต่อมาครับ คนนี้ก็ตั้งคำถามแบบทีเล่นทีจริงว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่เชิญดาราของ Vietnam มาบ้าง และจากนั้นนะครับก็มีคนกล่าวว่าแล้ว Vietnam ล่ะจะเชิญฟ่านปิงปิงมาเมื่อไหร่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็แชร์ความรู้สึกว่าฉันอยากจะช่วยเช็ดเหงื่อที่หน้าผากอันมีค่าของเธอ ดูเหมือนว่าความงามของเธอจะเข้ากันกับชุดไทยแบบดั้งเดิมจริงๆ ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวถึงชุดไทยว่าชุดไทยเนี่ยดูมีระดับจริงๆ มันดูสวยงามมาก ฉันหวังว่าฉันจะได้ไปประเทศไทยในสักวัน เอาละครับ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูความคิดเห็นของคนจีนกันบ้างนะครับสำหรับความคิดเห็นนี้นะครับ บอกว่าตอนนี้ฟ่านปิงปิงกำลังอยู่ในประเทศไทย เธอคือสาวงามอันดับหนึ่งของจีน ออร่าแรงเกินกว่าที่ใครจะละสายตา ต่อมาก็กล่าวถึงฟ่านปิงปิงว่า ฉันอยากจะเล่นสงกรานต์กับเธอจริงๆ ลุคนี้เหมาะกับเธอมาก เธอสวยมาก แต่ว่าอากาศน่าจะร้อนจริงๆนะ และจากการใส่ชุดไทยท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวของบ้านเรานะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาในคนนี้มาตั้งคำถามว่า โอ้พระเจ้า เธอใส่เสื้อแขนยาว เธอร้อนหรือเปล่านั่น ฉันคิดว่าเธอต้องร้อนมากแน่ๆ ต่อมาก็กล่าวถึงฟ่านปิงปิงในชุดไทยว่า เธอดูดีในเสื้อผ้าที่สวยงาม แต่ว่าเธอนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว เธอมีความอดทนสูงมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็พูดถึงเรื่องของการแต่งหน้าของฟ่านปิงปิงว่าทำไมเธอถึงไม่มีเหงื่อ แล้วผิวนั่นก็เหมือนกับใช้ AI วาด ทำไมถึงไม่มีรูขุมขนอะไรเลย มาที่ความคิดเห็นของคนจีนคนต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวสั้นๆว่า เธอดูดีมากในชุดไทย เอาละครับ แล้วคราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนกันบ้างนะครับสำหรับความคิดเห็นที่มาจากคลิปที่ทางฟ่านปิงปิงนะครับ ถือปืนฉีดน้ำไล่ยิงทีมงานเป็นที่สนุกสนาน สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ คนนี้ก็กล่าวว่าแม่ฟ่านดูมีความสุขมาก แม่หลงไหลในวัฒนธรรมไทยไปแล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ คนนี้ก็กล่าวว่าเสียงหัวเราะแบบบอกได้เลยว่าสนุกมีความสุขขนาดไหน ดีใจที่ไทยมีคุณนะ ถึงแม้ว่าจะแค่ไม่กี่วัน ต้องพาไปเล่นจุดที่จัดงานครับ แล้วจะติดใจปีหน้ามาอีก ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นที่ผมนะครับนำมาฝากกันในวันนี้กับมุมมองของคน Vietnam และก็คนจีนนะครับที่พูดถึงฟ่านปิงปิงกับชุดไทยในเทศกาลมหาสงกรานต์ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
团圆欢乐，松干松干，亲朋好友相会。
普天共庆新年，万物共同辞旧岁，爱意互相传递，放下心中恩怨。
艰难困苦消失，生活流水顺畅。